สาวตั๊ก บงกชเปิดเผยเป็นแชทล่าสุดน่ารักที่คุยกับตูนบอดี้สแลมสุดยอดพี่ชายที่แสนดีค่ะ ถ้าพูดถึงความน่ารักของพี่น้องในวงการบันเทิงอีกคู่หนึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าตูนตั๊กก็ถือเป็นอีกคู่ที่น่ารักมากๆ มีเรื่องราวน่ารักให้ได้เห็นกันเสมอ เช่นเรื่องราวความห่วงใยจากพี่ชายล่าสุดนี้ ที่ตั๊กเธอถึงกับแคปแชทให้แฟนคลับได้เห็นกันล่ะค่ะ อินสตาแกรมของตั๊กได้โพสต์แชทที่คุยไว้กับตูนบอดี้สแลมลูกพี่ลูกน้องที่แสนดี โดยภาพในแชทเป็นการถามไถ่ถึงเรื่องสุขภาพ ที่ตั๊กเพิ่งจะเข้ารับการรักษาตัดซีสต์มาหมาดๆนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ทางด้านตั๊กก็ได้เผยความรู้สึกหลังได้รับความห่วงใยจากพี่ตูนไว้ด้วยค่ะว่า พี่ตูนเป็นพี่ชายที่แสนดี น้องไม่สบายไลน์ไปหาก็ให้กำลังใจน้อง พลังงานบวกดีจริงๆ พี่ชายมีมากเหลือเกิน คุยกันได้ไม่นานก็ดีขึ้นมาทันที รักพี่ตูนนะคะ รักน้องก้อยด้วยนะจ๊ะ โทรคุยกันก็รู้สึกดีขึ้นมา พี่ชายที่มีแต่ให้ ให้ยืมตังตอนเด็กๆ ให้กำลังใจมาตลอด ช่วงไปเฝ้า พี่ชายที่เล่นคอนเสิร์ต พี่ชายก็ไม่เคยไล่กลับ ทั้งที่น้องนั้นยังอายุไม่ถึง ได้เข้าแต่หลังร้าน รักนะแฮชแท็กลืมบอกไป ตั๊กไปผ่าซีสต์ออกมา ตรวจแต่โชคดี ไม่ใช่เนื้อร้ายนะคะ ยังไงก็ตาม ก็ต้องขอชื่นชมถึงความน่ารักของคู่นี้เลยล่ะค่ะ